คือพอดีเมื่อวานกูไปเจอน้องมาใช่ไหมแล้วน้องคนเนี้ยเขาเป็นแบบคือเอาเอาพูดจริงๆนะเด็กดีเด็กดีมากๆเลย คือเขาเชื่อฟังเขาขยันเขาแบบ คือมีใจอ่ะมีใจแล้วก็มีไฟด้วยอ่ะเออตอนเนี้ยยังถามว่าดูไว้ยังเปิดรับอยู่ไหมเขาอยากลอง test ฝีมือดีด้วย
ชื่ออะไรนะ
ฝึกได้ยาวชื่อกระหล่ำ
กระหล่ำเหรอ
ผมพูดตรงๆนะเหมือนตัวเองเก่งอ่ะ
งั้นเลยเหรอ
โอ้ย
มึงเคยมีเรื่องเขาไม่ได้
เออมึงมึงมึงเคยมีเรื่องอะไรปะเนี่ยมึงเตรียมตัวไว้ด้วยด้วยแล้วกัน
ทำอะไรครับ
เดี๋ยวเราจะไปเตะปากคนกัน
ไม่ใครอยู่หรือเปล่าเฮ้ยอยู่
น้าสวัสดีครับ
ไม่ใช่ของทะเบียนวี
สวัสดี เท่าไหร่อะ
ซี เอ็ม พี่อันนี้ของพี่เข็ม
ไอ้บัง
บังเราก็ลอง
เฮ้ยเออว่ะ
ติดต่อมาให้หน่อย
ทำไมมันมีสองคันอ่ะ พี่ปะ
ว่าไง
พี่ขับเลยพี่ขับเลย
ติดต่อเออคนคนนึงได้ไหมเขาหนีเป็นอยู่ชายแดนนานแล้วอ่ะเจอ
คนลี้ภัยครับช่วงนี้
ที่ไปอูนานนะผมจะเอาเขามาเข้าด้วย
ฮะนี่กวนตีนเหรอ มึงกวนตีนเหรอ
บังเขาอุตส่าห์เสนอชื่อนี้เลยครับ
กวนตีนงั้นเหรอ
ผมอยากได้เขามากเลยอยากให้เขามานำ
เซร่านอสันมึงโชว์มาทำเฮียอะไรเนี่ยไอ้ปอไอ้เฮียเซร่า
ไม่ทำได้
เดี๋ยวกูเรียกชื่อผิดชื่อถูกแล้วไอ้บางกูถามมึงหน่อยดิ
ครับ
คือตอนเนี้ยมันเปิดรับอยู่ใช่ไหมคือพอดีน้องกูคนนึงอ่ะเขาแบบเขาอยากลองเข้ามาคัดดูได้ปะ
ใครครับ
ขอคุยทางนี้หน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราก็เลยบอกว่า เราอย่างเงี้ยให้ทำของให้เรา
คือพอดีเมื่อวานกูไปเจอน้องมาใช่ไหมแล้วน้องคนเนี้ยเขาเป็นแบบคือเอาเอาพูดจริงๆนะเด็กดีเด็กดีมากๆเลย คือเขาเชื่อฟังเขาขยันเขาแบบ คือมีใจอ่ะมีใจแล้วก็มีไฟด้วยอ่ะ
ให้เขาไปทำสิ่งที่เราอยากได้คือตอนนี้คืออะไรไม้กับทอง
แล้วก็พอดีคุยกับเขาเขาก็เลยแบบว่าเออตอนเนี้ยยังถามว่าดูไว้ยังเปิดรับอยู่ไหมเขาอยากลอง test ฝีมือดีด้วย ฝึกได้ยาวชื่อกระหล่
ก็ได้นะแต่ว่าเราต้องอย่าลืมว่าเขามีเวลา
ำใช่
ผู้ชายผู้หญิงครับนะ
สองเดือน
กระหล่ำกระหล่ำที่เป็นผักอ่ะที่เป็นก้อนๆอ่ะมันไม่มีเพศอะดิอะไรอ่ะเบรกกูหน่อยดิเบรกกูหน่อยไอจอนเบรกกูหน่อยผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
ถามว่ามันมันรวย
ไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยอ่ะ
กระหล่ำใช่ที่ผมนั่งรถไปกับน้าป่ะที่ไปเจอตรงแดนแดงอ่ะ
ถูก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 
ว่าน้าไปไม่ไม่ไม่ต่อเดี๋ยวเดี๋ยวน้าด่าผมไม่เอาไม่ต่อเดี๋ยว
ส่งดาวยังไงคะนี่ไงส่งแล้วของดาวสิบดวงครับอะไรนะ
ไม่เคยเห็นไม่เห็นหน้าตา
อ่าเพิ่งเข้าเมืองมา
คือไม่เขาเข้ามานานแล้วเมื่อก่อนเขาอยู่ บี จี แต่ว่าตอนเนี้ยเขาเขาย้ายไปอยู่อีกประเทศนึงแต่ว่าเขาแบบคือเขาแบบอยากอยากแบบพัฒนาตัวเอง อยากมีโอกาส
เขามีอาวุธอะไรบ้างนะ
อะไรนะ
มีอาวุธอะไรบ้างครับ
มีอาวุธอะไรบ้างมีมีด
เขาเคยอยู่แค่ บี จี เหรอครับ
ใช่ใช่
ต้องต้องต้องรอดูไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอางี้ไหมถ้าเกิดว่าสมมุติมึงแบบลองคุยดูก่อนไหมเพราะว่าน้องเขามาปรึกษา
ได้ครับไม่ใช่ปัญหาแต่มันแต่มันไอ้ที่ไอ้รับคนมันต้องเอาทุกคนในแก๊งโอเคด้วยครับนะ
นั่นแหละนั่นแหละใช่แล้วกูเชื่อเลยว่าเด็กคนเนี้ยเด็กคนเนี้ยเขาพวกมึงน่าจะโอเคแหละเพราะว่านิสัยดีมากกูเห็นมานานแล้วเดี๋ยวลองดูแล้วกันมึงว่างเวลาไหนบ้างจะได้ให้ไอ้นี่อยู่
ต้องถามเขานะว่าเขาเขาเขาอยู่เขาอยู่เวลาไหนดีกว่าครับนะ
ผมขอเข้านะไปเลยเป็นเกี่ยว
คือตอนนี้แนวทางแก๊งคือแบบต้องการ full time อะนะถ้าพูดกันตรงๆ
นั่นแหละก็เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวให้ให้ลอง test ดูไหมล่ะ
ต้องถามว่าเวลาเล่นปกติเขามันคือเวลาไหนนะแค่นั้นเอง
คือเอาความจริงกูก็เห็นมันอยู่ทุกเวลานะไอ้ตีฟไอ้ตีฟ
นะ
ทำไมหน้ามึงแก่ขึ้นวะไอ้เหี้ยหรือว่าหน้าเดิมวะ
หน้าเดิมพี่
หน้าเดิม
ทำไมกูทำไมกูไม่ได้เจอนานแล้วไอ้เหี้ยแล้วมึงคิดถึงแฟนมึงไหม
ปิดปากไง
นุ่มนิ่มอ่ะ
ก็อยู่ครับนาเขาอยู่พี่เซล่าจะโชว์บัตรทำไมเนี่ย
เออมึงจะโชว์ทำไมเนี่ยเซล่า
มันส้นตีนไอ้เหี้ยมันหาเรื่องโดนด่าไอ้เหี้ยแต่วันนั้น
แน่ให้บัตรน้าถอดรายชื่อจากสภาครับ
เออใช่นะใช่นะ
แล้วก็ไม่บอก
เออ
ไม่ใช่นะครับนะไม่ใช่
ไม่อยากทีอย่างงี้พูดไวเลยเหี้ยตอนแรกทำเป็นเงียบไอ้สัตว์
แย่ของมันเฉย
วันนั้นแม่งโทรหากูแล้วก็ไปพูดกูคิดเออมันโดนจับพี่กูจะเอาบัตรอะไรให้เหี้ยนี่ก็เล่นโทรเล่นไม่รู้เวลาเวลาเพื่อนเดือดร้อนไอ้สัตว์
คืนด้วยครับนะ
คืออะไรอ่ะ
บัตรคอยกับบัตรแก๊ง
เอาก็เราจะออกไม่ใช่เหรอมึงจะออกไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ออก
ประกาศครับนะประกาศเลย
ไม่ได้ออกครับนะ
พักผ่อนไหมพักผ่อนไหม
ดูกูเซล่าดูกูเซล่าดูกูแค่นั้นเองเพื่อน
นะ
ดีจริง
ว่าไงบัง
แต่ถ้าเขาคนดีจริงอ่ะพวกผมตอนนี้มันใครใครรับเข้ามามันต้องสัญญาตายหมดเลยโอเคเปล่า
อ๋อก็คือเอาง่ายๆอ่ะเงื่อนไขก็คือมีเวลา full time แล้วก็สัญญาตายถ้าเกิดว่าออกแก๊งถูกต้องไหม
ใช่ครับ
โอเค
สัญญาตายแก๊งแล้วก็เรื่องเกี่ยวมันมันมีผลครับนะ
มันมีเรื่องแบบภายในแก๊งมีปัญหา
สมมติว่าเอาเรื่องเอาเรื่องภายในแก๊งไปบอกคนอื่นอะไรเงี้ยครับก็สัญญาตาย
อ่าฮะงั้นเอางี้เดี๋ยวกูเดี๋ยวไว้กูเรียกมันเข้ามาคุยกับมึง
แล้วก็ได้ครับฝากทีนึงก็คือถ้าพาวเยอะก็คือออกเลย
พาวเยอะเหรออ้าวเฮียอย่างงี้ก็คือต้องรักษารถดีๆใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
power ครับนะ
ไม่ไม่ใช่พาวรถครับนะ
อ่ะแล้วไม่พูดชัดอ่ะแล้วกูผิดอะไรอ่ะไอ้เชี่ยมึงตลกเหรอไอ้เปรม เอาไปอีกเดือนไหมเอาไปอีกเดือนไหมมึงอ่ะ
สองเดือนพอแล้วครับนะนี่ยังไม่ได้เริ่มวันแรกเลยนี่ ตั้งแต่คุณครูด้วงอยู่ไหมครับ
แล้วมึงทำอะไรกันต่อเนี่ย
ยืนทำงานครับนะ
เฮ้ย
เออเฮ้ยเขาประกาศผลไปยังอะนะที่เรื่องไอ้แคทหนังอะ
มันยืนปัดแกง
ยังเลยเนี่ย
สภาไหมครับ
ก็ถ้าเกิดมันไม่ผ่านมันก็ซวยอ่ะ
แต่พ่อเหรอครับ
ไอ้เปรม
ฮะ ทำไมผมครับนะ
ก็ก็มันเล่นมาอย่างเงี้ยกูทำไงอ่ะ
เปรมอีกแล้วเหรอแบบมันยืนตั้งหลายคนเปรมอีกแล้ว
แล้วมึงเอาไงเนี่ยบางกูลงทุนได้นะ แต่กูต้องขอประเมินก่อนว่าหนังของมึงอะเกรด B หรือว่าเกรด C หรือว่าเกรดเกรด Z เกรด X อะไรเงี้ย
บางมันจะทำรีเมคไงนะเรื่องเจนท้ายซอยอ่ะ
เอาเรื่องอื่นได้ไหมเจนท้ายซอยที่อะไรเนี่ยไม่ออกฉายสักทีเนี่ยไอ้สัตว์
อีเซอร์นี่หายเลยรู้กันนะตอนนี้
เอานี่ไอ้บางเรื่องนี้ไอ้บางวุ่นรักที่สีลม
ชื่อเรื่องเหี้ยอะไรวะเนี่ย
วุ่นวุ่นรักที่สีลม
ดาวที่ส่งไปน้ำไม่สวยขอบคุณดาวห้าสิบดวงครับพี่ละพลขอบคุณมากครับ ขอโทษทีครับขอโทษทีครับพอดีคุย story อยู่ไงโทษทีนะครับ
แต่เขาไปอยู่ประเทศไหนมาครับนะ คนที่ชื่ออะไรนะ
เขาอยู่ที่ประเทศอีกประเทศหนึ่ง เอ้าเอ้าไอ้สัตว์เอ้าเอ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้แดกเนื้อแล้วแบบ
เขา
พาวเยอะเหรอพาวเยอะเหรอมึงอะฮะเมื่อวานก็ปล่อยกูนั่งคนเดียวไอ้เหี้ยวันหลังไม่วันหลังไม่ต้องชวนนะไอ้สัตว์ กูนั่งเหงาอยู่คนเดียวอะมึงคิดว่าไงอะ
ไม่มีเหงาหรอกนะ
กูนั่งอยู่คนเดียวเลยโซโล่เลย
ตอนนี้น้ำไม่มีเหงาหรอก
ส่วนเกินในชีวิตใครอ่ะเข้าใจปะ
ไม่มีส่วนเกินแล้วเนี่ยนะน้ามีความสุขสุดแล้ว
เฮ้ย พอแล้วมั้งเดี๋ยวเรื่องมันจะบานปลาย
รู้จักเหรอ
ใครรู้จักเหรอ
มึงเคยอยู่บีจีด้วยเหรอชิป
ชิปชิปอะไร
ใช่ดิไอชิปมันเคยอยู่บีจีตอนเล่นเฟสไง
ชิปมั้ง
เหรอวะ
ใช่
ผมจำได้
สวัสดีพลอยครับ
บางไอไอชิปรู้จัก
เปิดดูไว้เลยเฮ้ยเปิดทำไมอ่ะ
เคยอยู่บีจีตอนเล่นเฟส
สนิทเปล่า
ถามว่าสนิทเปล่าผมดูรวมๆแล้วคนที่ชื่อกระหล่ำใช่ป่ะเขาเหมือน
ดูแหวนแคนมากแหวนแกงมากเลยนะ
เหมือนที่แบบ ว่าเหมือน
กระหล่ำเหรอ
ผมพูดตรงๆนะเหมือนตัวเองเก่งอ่ะ
งั้นเลยเหรอ
โอ้ย
เคยมีเรื่องเขาประเด็น
เออมึงมึงมึงเคยมีเรื่องอะไรวะเนี่ย
ไม่เคยแต่ผมอยู่ด้วยกันผมอยู่ด้วยกันผมไม่ได้พูดขนาดนี้
มึงมึงมึงกระโดดดิ
ผมอยู่
มึงลองดูแล้วกันบาง
ชิป
ได้ครับได้ได้
เอาผมพูดจริง
เราเราเรียกเขามาดู
แต่นอกนั้นเขาดีหมดนะ
ขอ detail ขอ detail อย่าไว้คุย detail กันดีกว่า
เฮียเอ้ยบางกูถามมึงหน่อยบาง เมื่อวานกูแดกไม่อิ่มว่ะ
ผมไม่ได้อยากโกหก
ไอสัตว์สิ้นเดือนต้องมีงานแก้กูพูดตรง
ได้เลยครับได้เลย ร้านไหนดีนะ
ฮะ
ร้านไหนดีอ่ะ
เอาแบบที่มีชาบูด้วยไหมจะได้แบบนี่
ชาบูงั้นที่ผมนี่ไหมไอ้มันมีไอ้ตรงที่ชาบูตรงตรงไอ้สุขุมวิทอ่ะ
ได้เอาเอาเอาที่มึงอ่ะเอาที่มึงอ่ะ เออได้ได้
ชาบูเท้าชาบูเท้าแล้วกันนะ
จัดไปเจอกัน
แต่โอเคครับ
ติ๊บไปว่าติ๊บ
ไปไหนครับนะ
ชาบูเท้า
ไปได้หมดครับวันไหนอ่ะ
นี่ผมไม่รู้ครับให้มันเคลียร์กันเองครับ ฮาเลมชัดๆ โอ้โห message ที่อะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
ผม
เฮ้ย มึงก็ถอดหมวกดิถ้าครับผมอ่ะ
คนละครับผมครับนะ
ก็บางไอเด็กตะกี้นี่คือใครวะไอไอเด็กคนตะเกียไอบาง
ไอไอที่มันพูดใช่ไหมนะ
เออ
อ๋อไอชิปเปอร์ครับชิปเปอร์ ชิปเปอร์ มันบอกว่าแค่แบบบางไอทุกอย่างนิสัยดีหมดเลยทุกอย่างดีหมดแต่เหมือนแค่ว่า มันมีเรื่องแค่เขาบอกเหมือนเขาตอนตอนที่อยู่บีจีเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันมันมันอะไรบ้างมันก็ต้องรอฟังจากฝั่งเขาด้วยอะถูกป่ะ
อือฮะ
เขาแค่หมุนหมุนว่า เรื่องอะไรเล่นอาวุธนู่นนี่นั่นอะไรแค่แค่นั้นเองครับแต่ชิโบะทุกอย่างเขาดีหมด แค่นั้นที่มันพูด ผมก็ไม่เคยเจอเขาเหมือนกัน
ไม่หรอกตอนนี้มันก็ต้องแบบมันถึงเวลาแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไงคือ
เข้าใจครับแต่น้องตอนน้อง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 มันไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรนะครับนะน้องมันแค่บอกว่าเคยเคยเคยมีเรื่องนี้ตอนที่อยู่บีจีเฉย
มีเรื่องกันเองเหรอ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ได้มีเรื่องกันเองมันไม่ได้ผิดใจกันไม่ได้อะไรเพราะว่าน้องบอกว่าทุกอย่างนิสัยดีหมด แค่ว่ามันเขาเคยพูดเหมือนกับว่าแบบเก่งอาวุธอย่างนี้นะนู่นนี่นั่นอะ อะไรประมาณนั้นใช่ครับแค่นั้นเอง
ก็นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวไว้กูไปเรียกมาลองคุยกับพวกมึงแล้วกันแต่มันน่ารักเด็กคนนี้น่ารัก แต่ว่า มึง มึงเตรียมตัวไว้ด้วยด้วยแล้วกัน
ทำอะไรครับ
เดี๋ยวเราจะไปเตะปากคนกัน
เตะปากใครครับ พอจะบอกชื่อได้ไหม
กูยังไม่บอกตอนนี้แล้วกัน เพราะท่านเขามันเยอะ
โอเคครับต้องผมต้องเผื่อเวลาตอนกันยังไงอ่ะ
กูให้เวลาเด็ก เข้าไปฟาร์มก่อนประมาณเดือนครึ่ง
เราต้องไปกับกับใครยังไงบ้างครับ เอาเป็นว่าน้าเข้าบอกแล้วกัน
ใช่
เดี๋ยววันที่น้าเรียกผมน้า
มันมี
บอกผม
มันมีพวกมึงอะ ตัวหลักอะหกคน แต่ว่าเราจะไป เรามีเพิ่มที่นู่นด้วยมีเพิ่มที่นู่นเป็นชุดเฉพาะกิจเพราะเราไปได้แค่นี้จริงๆเข้าใจใช่ไหม
ครับเข้าใจครับ
แต่กูรู้แล้วแหละว่ามึงพร้อมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันเมื่อชาติต้องการ
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวกูจะเรียกน้องมาคุยกับพวกมึงแล้วกัน
นะครับน้ายินดีครับวันนี้ก็ได้นะน้าช่วงผมเข้ามา
วันนี้ใช่ไหม
สองสองสามทุ่มมาครับได้
ได้งั้นเดี๋ยวกูลองไปดูว่ามันอยู่หรือเปล่า
ได้ครับ
โอเค